ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า รถถังล้านนามาแล้ว รถถังล้านนาเจริญเงินบุญล้านนา muaythai หายไปรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณดั้งจมูก ตอนนี้หายดีแล้ว เตรียมกลับมาบู๊กับเดชเพชรวอสัมปภัย ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ในศึกมวยมันวันศุกร์ ทู ฟอร์ ยู วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนี้ เอฟ ซี บุญล้านนาเตรียมเชียร์ได้เลย สีเสื้อลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ให้เกียรติเพชรดูแลโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรเผยท่านสมชายพูลสวัสดิ์เจ้าของสีเสื้อลูกเจ้าพ่อโรงต้มแจ้งเรื่องมวยในสังกัดที่ใช้สีเสื้อลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะขึ้นรายการต้องผ่านทางเกียรติเพชรให้เดียเกียรติเพชรเป็นคนดูแลรายการต่างๆคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์โดยท่านสมชายพูลสวัสดิ์พูดถึงกรณีเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มคราวก่อนก็ไปชกในรายการวันลุมพินีมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งผมเองก็ปล่อยผ่านไปแต่คราวนี้มาขึ้นอีกทีโดยที่ผมไม่รู้แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้วมวยมีสังกัดก็ต้องให้ต้นสังกัดเป็นคนเสนอหารายการให้ถึงจะถูกต้องตามระบบ เสี่ยเปรมต้อนรับก้องศึกคมเพชรและเพชรสู่ค่ายแฟร์เท็กซ์ เสี่ยเปรมอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์แห่งสำนักแฟร์เท็กซ์ประกาศต้อนรับสามนักชกดังเข้าสู่ค่ายโดยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟร์เท็กซ์ก้องศึกคมเพชรและเพชรแฟร์เท็กซ์นี่คือสายเลือดใหม่ที่จะเข้ามาและสร้างความฝันของพวกเขาให้เป็นจริง Go to อเมริกา รถถังจิตเมืองนนท์เตรียมบินลัดฟ้าสู่เมืองเดนเวอร์ประเทศอเมริกาเพื่อทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยป้องกันเข็มขัดวัน muaythai รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์กับเอ็ดการ์ ทาบาเลสในศึก ONE Fight Night Ten ซึ่งจะถ่ายทอดสดจากรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมโดยคู่พิเศษเริ่มเวลา หกนาฬิกาและคู่ในรายการเริ่ม เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปพวกเราชาวไทยเตรียมตัวเข้านอนเร็วๆจะได้ตื่นเช้ามาเชียร์รถถังกัน
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน